สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมันก็อยู่กับเบ้ามีกับพี่น้องจ๋า ตื่นเช้ามาก็เข้าครัวคือเก่าพี่น้อง อันนี้สิเป็น ปลาลูกคอกหรือว่าลูกปลาคอนั่นเองเนาะ ยังตัวนี้หน่อยนึง เบ้าหมีว่าสิหมกแต่เบ้าหมีบ่กินดอกเนาะเขาเจ้าอ่าสอนมาให้ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด ก็เลยว่าสิหมกใส่ผักอีตู่ ใส่หัวสิงไคประมาณนั้นเลยพี่น้องหมกใส่ใบตองกล้วย แห้งๆเนาะ แต่สำหรับบ่หมีเองก็บ่กินเด้พี่น้องอัน ลูกปลาคอ อันในเตาตอนนี้ก็สิเป็นต้มหน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่พี่น้อง ต้มหน่อไม้มันต้องกินกับ น้ำพริกกะปิหรือว่ากับป่นกับแจ่วประมาณนั้นเนาะ ช่วงนี้ก็ฤดูหน่อไม้ ใส่ตะไคร้ รสดี ผงนัว ใส่เกลือนิดนึง เอามีใส่มะขามลงไปสองหน่วย ตามด้วยผักอีตู่
พี่น้อง มานี่เลย ซั่วกบ
สบายดีพี่น้อง ซั่วกบให้พ่อแม่
กบกับค้างไว้กับตายเบิดพี่น้องเอ้ยเสียดายเด้
กินนำบ่ทัน
กินน้ำหมดทัน
บ่มีผู้เฮ็ดพี่น้องบ่พิษ
นานว่าอะไรก็ตายอีกเลย
กินแต่เมนูใหม่ไปเลย
สองโต โอ้กินตะกบของมือผู้เวนผู้ได้สิอยากกระดอกกระเดียเนาะ
อีแม่เริ่มเปิดแล้วแหละ
ปลาแดกไผ่นะ อืม
กินตั้งแต่ยังตัวน้อย
หางตา ส่งหางตามาทำไม ปลาทูนั่นเหรอ หืม ใช่ไหม บอเจใส่แดกแล้วมันไปซื้ออาหารเลยซะเฮ้ย นคร เครื่องสภาพมันนะ
ฮะมาแน่
หึ
มันบัวสวัสดิ์
อัตโนมัติบอเข้ามานะ
อืม
มันใส่แท็กหน้าเฮ้ย นี่ไงท่านผู้ชม อาหารเช้าของเฮาวันนี
อัน้นี้ก็จะหมกลูกปลา
ปลาลูกคอก ลูกปลาช่อนนั่นเองเอา วันนี้เราจะซื้ออะไรดี วันนี้เราจะเข้าเมืองนะ ใช่ จะเข้าไปในเมือง <coughs> ฮะขายข่าว หามีแต่ไปซื้อมาเติมมาแล้ว <laughs>
ถามดูว่ากิโลเท่าไหร่
โลเท่าใด
ปลากระเบนสิ
ทำไมหรอ หืม
ปลากระเบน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 
มาสแต็กข้าวลูกล่าเอา มากินข้าวพี่น้อง
เอือบกลับ
มาเอือบเด้อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าวมาแล้ว อาหารบ้านนา เอา คือมีอาหารไทยนำ
เหลือแต่เมื่อคืน
ขึ้นมา
กินข้าว
เจ้าไปกินบ่
ต้มหน่อไม้ไหลท่านผู้ชม ปิ้งปลาทู
มาเฮ้ย อิ่มเรียบร้อย
โอ้ย
กับ
หมกลูกปลาข้อ
อืมอย่าบอกน่าจะมือคุณนะ
เออ <laughs> หากสิเหตุกิน ผ่านมาจากสิเมนจากมือ ไม่อยากจะพูด นูมินนี่
สวัสดีอีกรอบ
มามาอย่าง
มากินข้าวแม่
มินนี่
เอ้ย อะไรของสูวะ
ตอนนี้มันหน่อยเดมันเลย
อืม
มึงกินบ่หลายดอกเฮ้ย
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน
มื้อนี้น้องเต้สิไปไสมื้อนี้นะ
ออกมาเอาเท้ามือทำแม่ลาบ ทำแม่อยากกินลาบเท้าตอนเที่ยง
มาเอาเท้าหรือมานั่งท่าเอาเท้าคะ
มานั่งถาเอาเท้า
อืม
สิลงเอาอยู่น้องแหละเขาบอกให้ลงเขาสงสารเอง
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยถ่าอยู่นี่ซะก่อน
บ่แม่นมึงบังคับสิเอานำเขาติ หือ
ย่านเปียกหรือย่านปิ่ง
อืม
ในปิ้งค่ะหาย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 
ลาบเทาอาหารบ้านเฮาท่านผู้ชม
ปีนใหม่เด้อลูกเด้อเอออ่าพี่น้อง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 เบิ่งจอยกันนะ
พากันเลาะหาเท้าวุ่นวันวุ่นวัน
อ่าอ่าเอออ่าอ่า
นี่มึงกำลังจะ
สี
<laughs>
โหนะซู
ตรวจการกินมันเบิดเด้อ
อื ม
<coughs>
พันพันนะโตเองนะเฮ้ยพันนะอืม
ตั้งแต่เมื่อคืนนี่
ลูกกับแปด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 โอ้
เบื่อหมูบอกตามตรง ตักลบใส่ลบเนื้อ เมื่อคืนนะ เมื่อวานนี่ก็กินหมู ไปงานน่ะก็ได้
มึงซื้อมากูด้วยมันหมดแล้ว
อ้าว
เบื่อหมูทำทีละโลสองโล
อ้าวแต่กูบ่ค่อยได้กิน
หมด
<laughs> มันเลี่ยนไหม น้ำมันมันน่ะ
บ่เนี่ยมันมันมันติดมันติดหนังนะ
อืม
มันบ่แม่นเนื้อ เนื้อล้วนๆ
ว้ายฉันเจอกุ้ง ไปแล้วเด้อบาดนี้สองไอ้น้อง
อืม
งัวเขาก็บ่กินนะพี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้ มันติดโรคหั้นเด้
อืม
มันเป็นตุ่มอะ
อืม
ซุบ่ได้ไปบ้านดงคำมูลคำหมื่นติมื้อนี้
ไปวันนี้
เฮาสายเจนนั่นนี่นี่
อืม
มันเสาร์เห็นสองสามคนไปเอา
อืม ขี่รถซองซองจูบแล้วค่ะ บ่ลงก็ได้ว่าซั่น
ไปเอาข้ามมาวะ
มันก็เป็นอย่างนี้คือมันคือมาในนี่ มือไปถือกัน
อืม ปลาข้อท่านผู้ชม ปลาข้อน้อย
แม่ดำบ่ได้มาเอาบ่ คันละหัว
แมงวันสั้นต่ำนี่
ในใจ เราเป็นกระตา ไอ้หน้าข่อยเรายังไปเอา มีเอาบันดบอกแล้วไปหาเอาเท่าเท่าหน้าข่อยเอา
อืม
บ่มีซ้ำปีนี้
อย่าปาก
อ้าว
คันปากทำอะไรยัง
อืม
น้ำขุ่นเบิดเบิดมือเบิดเว้น
ใส่น้องมังเกลมานะมาล่าลงเอาบัวน่ะ
อืมน้องทางเทิงนี่บ่เดียวเนี่ย อืม <laughs> โอ้
แต่บ่มีผู้รู้
น้องตัวได้แคม
ย
แต่เขาเขาไปเอาน้องอันน้องตาสิบุน้องอัน
เที่ยงน่ะ
มันน่ะบอกกันลงไปเอา
แคมน้องบัวเนี่ย
โอ้ยในบ้านน่ะก็คันวัดเท่าแล้วก็เบิดมือ
อืม
อืม
น้องได้มีน่ะวุ่นวันวุ่นวัน
กวนจนเท่าตายค่าน้อง
เออกวนจนว่าน้ำน่ะขุ่น โพดโพ ใจน้องน่ะหลายแล้วหันมีผู้รู้ คันยายตอดหูพู้นแหล้ว
อืมกูจะบอกมัน มันจะเอา สิอย่างยังเฮ้ย มันก็เมื่อแล้วก็เอามาให้เขา
ลงห้าโต๊ะ
อ๋อ
เมียตะลูนเลยนี่นะ
เออเดี๋ยวมาแล้วกูสิบอกกูสิบอกมึงฟัง
กูเบิ่งกูยังหู
อืมมึงหูจักเขา
โอ้โหยังสิบ่ฮู้
ตามบินน่ะกูบ่ได้หูว่าเป็นไผ
ไปจามไปหลาควร ขออภัยค่ะ
อืม
อืมมังวันนี่เนาะ
มากอดสิหีดแมงวัน
มาฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บ้านหลังสีเขียว
ตาเด้อหนู
อืม หน่อง
เดี๋ยวยังเปิดก็ได้ยังกินได้ยังเปิด
ทำแบบบ่หลายคนอะไร
มันอร่อย
กูโดนจะเอาเท่าเท่าน้อยเดียว
สู้กูหูบอลมีเท่าแล้วกูสิบอกสู่ฟัง
น้อยเดียวสูกูสิลงไปเอาได้เลยนะได้น้อยเดียว
เขาไปเอาเบิร์ด เขาไปเอาเบิร์ด
ลาบสนับหลายเจ้
ไปประทันเขา
อันนี้ว่าเท่าลายเท่าลายเนอกบ่แล้วบ่แพ้คน
อยู่น้องบ่าวมีพี่น้อง
บ่คันเขาเอาผัดมีหลายเขาก็เอาหลายเลยเขาบ่ได้ว่าสิอันนั้น
เอา
มันก็เกิดมาหัน
มันจริงจ้ะ
ฮะ ห่วย
ไปยะกินจับ
เอาแต่มันตายขึ้นหมดแล้ว
อืม ว่าอย่างนั้น น่าสา
อืม
เมื่อวานนี่หันหลายเมื่อวานเขามาแต่หาขุดอันนะขุดกกซีดินเนี่ย
อืม
โดนไปคุยกับซีดินนี่ได้จักโล
เขาคือเหตุกันแท้บ่
ไปหากรรม
อ้าวโต
เหี่ยหัวควัน
เอาตอนนั้นเลยที่เขามาซื้ออันเครื่องมะขามแปะอะ เขาไปกันไปคูดไปทำ
เออ อืม
เออ
ได้มือละขีดสองขีด
เอาไปลวกเลยบ่อันนี้หอม
กูละหนังขาวเทา คนสุดท้าย ไม่มีเทาให้กู
อีเหน่านี่มึงน่ะรู้จักไปทั่วนะมึงนี่
อะไร
<laughs>
ทำอะไรเหรอคะ
มันน่ะ มันรู้จักไปทั่วแล้วเพราะว่ามันเป็นแม่ค้าพี่น้องเอ้ย
ไม่
อีสายแดกนะ
ปอกหน่อไม้กับบ่ว่า
เวลาลูกค้ามาซื้ออยู่ในห้างมันมันก็รู้ผู้นั้นผู้นี้
เพิ่นว่า
ขนาดเราถามมันหั้นน่ะ เราบ่จัก เราบ่จักผู้นั้นผู้นี้ เราถามมัน มันก็บอกว่า อื้อ ผู้นั้นผู้นี้
โอ้ยมัน แมงวันมันหยัง
ลูกไผผัวไผมันรู้เบิด เพราะมันเป็นแม่ค้า มัน เขาเป็นลูกค้ามัน มาซื้ออยู่ร้านมัน
ควันแหละมา ประจำ
อืม
ว่านกับควันกับมา
พี่น้องจากลาเพียงเท่านี้อะ อื้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ฝากมีงานก่อน